การเรียนรู้ ถ้าเราอยากได้ ก็ต้องเริ่มต้นที่การแสวงหา การแสวงหาการเรียนรู้ จึงเป็นการเริ่มต้นที่สำคัญมาก จะทางโลกก็ดี จะทางธรรมก็ดี เพราะถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำนี่คืออะไร แล้วเราก็ ทำทำไม ทำเพื่ออะไร แล้วเราจะทำโดยวิธีใด ที่จะให้เกิดความสำเร็จ ทำให้เกิดความเจริญ เราก็จะสามารถที่จะ นำไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้อง ตามลำดับ ชีวิตของพวกเรานี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าเราไม่เรียนรู้ชีวิต เราไม่ศึกษา เพื่อให้เข้าใจในชีวิตเรา ชีวิตเราก็จะไม่รู้ว่า อะไรที่สำคัญ อะไรที่ไม่สำคัญ อะไรที่เราจะต้องเลือก อะไรที่เราต้อง รู้ อะไรที่เราจะต้อง แลกรอเพื่อที่จะให้เกิดความสำเร็จ ทำให้เกิดความเจริญ ซึ่งการเลือกเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ชีวิตเราจะเลือกอะไร เลือกใคร เลือกอยู่ที่ไหน เลือกทำอะไร ถ้าเราเลือกผิด ชีวิตเราก็มีปัญหามาก หรือว่าทำให้เกิดความทุกข์มาก แต่ถ้าเราเลือกถูก ชีวิตเราก็จะ ประสบความสำเร็จ หรือว่าเจริญ มีความสุข มีคุณค่า หรือว่าได้ประโยชน์มาก หลักในการปฏิบัติที่สำคัญ พระพุทธเจ้าจึงให้เริ่มต้นที่สัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐินี้คือความเห็นชอบ แต่ว่าสำคัญว่าเราจะเห็นชอบได้อย่างไร เพราะถ้าเราไม่มีปัญญาในเบื้องต้น ที่จะเห็นชอบคือเห็นถูก ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรดีอะไรชั่ว อะไรที่มันมีคุณค่าอะไรที่มันมีประโยชน์ อันนี้แหละเป็นเรื่องที่เราจะต้องหา อะไรหลายอย่างที่จะมาเป็นเครื่องหล่อหลอม ให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้สรุป จนสามารถที่จะเลือก สิ่งที่ดีที่สุดให้กับตนเอง สำคัญมากนะครับ ชีวิตบางคนจึง เหนื่อยมากกับชีวิต ทุกข์มากกับชีวิต มีปัญหามากกับชีวิต จนสุดท้ายก็ไม่ได้อะไร คือเหนื่อยมาก เกิดมาแล้วมันแบบ ต้องทำต้องรับผิดชอบต้องดูแลต้อง สารพัด คือบางคนมันเหนื่อยมาก ทั้งที่คนอื่นเขาไม่เหนื่อยเท่า คนอื่นเขาไม่ลำบากเท่า แต่เราเนี่ยมันเหนื่อย ทั้งที่ไม่ได้มีอะไรเหมือนเขาทั้งที่ไม่ได้มีอะไรเท่าเขา แต่ว่าชีวิตเรามันเหนื่อย ทั้งที่บางครั้งเรามีอะไรมากกว่าเขา โอกาสอะไรแบบ มีกว่าเขา แต่เพราะเราไม่เข้าใจ เราไม่เข้าใจในชีวิต ชีวิตเราก็เลยเหนื่อยแบบไม่ควรเหนื่อยลำบากแบบไม่ควรลำบาก แล้วสุดท้าย ชีวิตเราก็ได้ไม่สมกับที่เราเหนื่อย มีไม่สมกับที่เราทุกข์ ทางที่แบบ เราได้ทุ่มเทเราได้ เสียเวลาหรือว่า ทุกข์ยากลำบากกับสิ่งเหล่านั้นมามาก อันนี้เราก็จะเห็นอยู่ในสังคมอยู่ในการเป็นอยู่ในชีวิต หลายๆคนที่เป็น เหมือนกับเป็นแบบอย่าง แต่ว่าบางครั้งเราก็ ไม่พิจารณา ชีวิตบางคนก็เลยแบบ เหนื่อยจนวันตาย ทุกข์จนวันตายทรมานจนวันตาย สุดท้ายก็ไม่ได้อะไร น่าสงสาร แล้วก็อยากว่า ให้เราได้ ได้ศึกษา ได้พิจารณา เพื่อไม่ให้ชีวิตเราเป็นอย่างนั้น ชีวิตฆราวาสก็ดีชีวิตพระก็ดี ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะเป็นอย่างนั้น โยมบางคนนี่โอ้ เหนื่อยมากจริงๆครับ เหนื่อยกับชีวิตที่ต้องดูแลตนเอง เหนื่อยกับชีวิตที่ต้องรับผิดชอบคนอื่น เหนื่อยกับอารมณ์ กิเลสตัณหาที่มีอยู่ในตนเอง เหนื่อยกับอารมณ์ หรือว่ากิเลสตัณหาของคนอื่น เพราะว่าเขาไม่เข้าใจ แล้วก็ยึดมั่นถือมั่นสิ่งเหล่านั้น ในการเป็นอยู่ในการดำเนินชีวิตมาก ชีวิตมันก็เลยเหนื่อยมาก คือไม่รู้จักปล่อยวางนะ หรือไม่รู้จักทำให้เกิดประโยชน์ หรือว่าชีวิตอยู่ด้วยความประมาท ชีวิตมันก็เลยเป็นอะไรที่ยุ่งยาก ชีวิตอะไรก็เลยเป็น ให้เราต้องแบบ น่าสงสาร ตายกับ กิเลสตัณหาของตนเองตายกับกิเลสตัณหาของคนอื่น ตายกับเรื่องเลวร้าย ตายกับเรื่องไร้สาระ สุดท้ายเราก็ ไม่ได้คุณค่าไม่ได้ประโยชน์ ชีวิตเรานี่จะต้อง เอาออกจากสิ่งเหล่านั้นให้ได้ พวกเรามาบวช เราออกจากสิ่งเหล่านั้นแล้ว ถึงแม้เรายังตัดไม่ขาด หรือว่าเราอาจจะมีสิ่งเหล่านั้นบ้าง แต่เราก็ได้เอาชีวิตของเรา เข้ามาสู่เส้นทาง ที่เรียกว่าเส้นทางที่งดงาม ไม่ได้เหนื่อยมากครับ ไม่ได้เหนื่อยกับครอบครัวไม่ได้เหนื่อยกับผู้คน ถ้าเราจะหลีกเล่น ถ้าเราแบบไม่อยากวุ่นวาย เราก็อยู่ได้แบบสบาย ถึงแม้ว่าสังคมมันจะเป็นอะไรยังไง แต่ถ้าเราคิดว่าเรามาเพื่อที่จะ นำตนเองไปสู่การ ปล่อยวางนำไปสู่การพ้นทุกข์เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องไปแบบ ต้องกังวลต้อง เสียเวลาหรือว่า อะไรที่มันบางทีมันก็ไม่ได้จำเป็นเท่าที่ควร เพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านออกบวช ท่านไม่ได้คิดว่าจะต้องออกบวชเพื่อให้คนศรัทธา ออกบวชเพื่อได้ลาภสักการะ ออกบวชเพื่อได้ยศได้ตำแหน่ง ออกบวชเพื่อที่จะ หวังอะไรที่แบบ ให้ตนเองมีความสุขความสบาย ถ้าเราตามรอยบาทตามรอยธรรม ในการบวชของเราก็ดีในการปฏิบัติของเราก็ดี ถ้าเราเริ่มต้นด้วยความตั้งใจหรือว่า มีแนวทางอย่างนี้เนี่ย เราไม่ได้ทุกข์มากหรอก คือเราไม่ได้เอาคนอื่นมาเป็นข้อแม้ไม่ได้เอาคนอื่นมาเป็นเครื่อง ที่จะให้เราจะต้องทำตาม ในส่วนที่จะไปตอบสนองกิเลส หรือว่าความพอใจของคนอื่น เพราะว่าคนอื่นมัน ไม่รู้ใครเป็นใครไม่รู้อะไรเยอะแยะไปหมด แต่เรามาศึกษาเพื่อแสวงหาความพ้นทุกข์ ใครจะศรัทธาก็ได้ไม่ศรัทธาก็ได้ ใครจะทำบุญก็ได้ไม่ทำบุญก็ได้ จะมีเอกลาภหรือว่าไม่มีเอกลาภจะมียศมีตำแหน่ง หรือว่าไม่มียศมีตำแหน่ง เราก็ไม่ได้ให้ความสำคัญเหล่านั้น แต่ว่าสิ่งที่เราให้ความสำคัญคืออะไร คือการขัดเกลาตนเอง คือการที่จะให้เราได้พัฒนาตนเองทางธรรม ทางสติปัญญา ที่จะให้เราเกิดความเข้าใจ ในการที่จะปล่อยวางในการที่จะลดละ ในการที่จะนำเราไปสู่ความพ้นทุกข์ คือถ้าเรามีเป้าหมายว่าเรามาบวชเรามาปฏิบัติ เราต้องการความพ้นทุกข์ ต้องการที่จะนำตนออกจากทุกข์ สิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก ถึงแม้ว่าจะมี เราก็จะเอาสิ่งเหล่านั้นไปทำให้เกิดประโยชน์ ไม่ได้เอามาทำให้เกิดโทษ หรือว่าทำให้เกิดกิเลสตัณหา ที่จะให้เราแบบหลง หรือว่ายึดมั่นถือมั่น ในความศรัทธา กลัวคนไม่ศรัทธากลัวเขาไม่ให้ความเคารพ กลัวว่าจะไม่มีเอกลาภ กลัวว่าจะไม่มีคนอุปถัมภ์ กลัวว่าเราจะไม่มีชื่อเสียงกลัวว่าเราจะไม่มีเกียรติมียศ กลัวว่าเราจะไม่มีตำแหน่งหน้าที่ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันเปรียบเทียบกับธรรมะคำสอน มันเปรียบเทียบกับการที่เราจะนำตนไปสู่ความเจริญในธรรม มันเปรียบเทียบกับความพ้นทุกข์เนี่ย ไม่ได้ ถึงจะเปรียบเทียบได้ แต่ว่าคุณค่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันไม่ได้มีคุณค่าเท่ากับธรรมะ เท่ากับการที่จะนำเราไปสู่ความพ้นทุกข์ เผลอๆสิ่งเหล่านั้นมันจะเป็นโทษ หรือว่าทำให้เราเกิดบาปเกิดปัญหาเกิดอะไรต่างๆ ที่เราเห็นอยู่ในสังคม อันนี้เป็นอะไรที่เราต้อง ต้องเข้าใจในเบื้องต้น จะเป็นการ ที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่อยู่วัดก็แล้วแต่ หรือโอกาสที่เราออกแสวงหา อย่างการออกธุดงค์ของพวกเราเนี่ย ท่านต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนเลยครับว่า เรามาเพื่อขัดเกลา เรามาเพื่อฝึกตน เพื่อที่จะนำตนไปสู่การลดละปล่อยวาง นำตนไปสู่การเข้าสู่ธรรม ที่จะทำให้เกิดคุณค่าเกิดประโยชน์ ให้มากที่สุด ในพระธรรมวินัยในพระศาสนา ถ้าเราตั้งธงที่ที่ความ พ้นทุกข์ ตั้งธงที่การปล่อยวาง ตั้งธงที่การลดละตั้งธงที่การขัดเกลา เราก็จะมีปัญหาน้อย เราก็จะไม่ต้องเสียเวลากับเรื่องอื่น เพราะเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน ในการบวชในการปฏิบัติ ในการที่จะรับผิดชอบตนเอง แล้วคุณค่าคุณค่าประโยชน์อะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้น ก็จะเกิดขึ้นได้ แล้วก็จะเกิดขึ้นได้มาก แล้วเราก็จะเอาประโยชน์นั้นไปประกาศไปเผยแผ่ไปสงเคราะห์ ไปโปรดญาติโยมผู้คนที่เกี่ยวข้อง ให้ได้รับประโยชน์ด้วย เหมือนคุณเจ้า จากการที่แบบ ออกจากวัง จากการที่สละ แต่ว่าสุดท้าย ด้วยความเคารพด้วยความศรัทธา จากอะไรต่างๆที่ทำให้คนอื่นเห็น พุทธเจ้าได้มากกว่าวัง ได้มากกว่าเกียรติยศ ได้มากกว่าทรัพย์ภายนอก แล้วก็ได้คุณค่าสืบต่อยาวนานมาจนถึงทุกวันนี้ เขาสร้างสักการะ อะไรต่างๆยิ่งกว่าพระราชวังของพระองค์ แล้วก็มีคุณค่ายาวนาน กว่าสมบัติ กว่าเกียรติยศกว่าความเป็นพระราชา แล้วสิ่งที่ท่านตรัสรู้ ก็สามารถทำคุณทำประโยชน์ได้มากกว่าความเป็นกษัตริย์ ได้มากกว่าการที่ท่านอยู่ที่ เมืองกบิลพัส เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันสืบต่อมัน สร้างคุณสร้างประโยชน์แก่โลกแก่เวไนยสัตว์ สืบต่อมาจนถึงทุกวันนี้ อันนี้เห็นชัดเจนมาก ถ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้ออกบวชถ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้สละ ก็จะไม่มีเรื่องเล่าเรื่องราว ยืนยาวมาถึงทุกวันนี้ ก็จะไม่มีอะไรที่ได้ก่อสร้างสักการะ ก็จะไม่มีผู้ประพฤติปฏิบัติตาม ก็จะไม่มีผู้ที่เข้าถึงธรรม ที่จะนำไปเผยแผ่ หรือว่านำไปให้เกิดคุณค่าประโยชน์จนมาถึงพวกเรา พวกเราก็เหมือนกัน เมื่อเราตามรอยบาทตามรอยธรรม เราจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วเราจะได้สิ่งที่มีคุณค่ากว่าทรัพย์ภายนอก ได้สิ่งที่มีประโยชน์ ในการที่จะนำตนไปสู่ความพ้นทุกข์หรือว่าประโยชน์อย่าง อย่างยิ่ง ทางปัจจุบัน ทางภายภาคหน้า ทางตนเองและผู้ที่เกี่ยวข้อง อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ ฉะนั้นพวกเราต้องอดทนนะ การเดินทางของพวกเรานี่ ก็จะเริ่มขึ้น อีกไม่นาน เราจะได้วัดใจ จะได้ตั้งใจ แล้วก็คิดว่าเราจะได้อะไรอีกมากมาย ในการบวชของเราในการปฏิบัติของเรา หรือว่าการเดินจาริกธุดงค์ของพวกเรา ก็ขออนุโมทนาครับท่านทั้งหลายนะ ในความภาคเพียรในความอดทน ในเป้าหมายในการบวช หรือว่าการปฏิบัติ ที่เราเลือก ที่เราคิดว่าถูกต้อง ดีงามมีคุณค่าที่สุด ในชีวิตของพวกเรา ถึงแม้วันนี้เรายังไม่ได้เรายังไม่ถึง แต่ว่าเราก็จะพยายาม เราก็จะอดทน เพราะว่าผลของการปฏิบัตินี้เป็นอะไรที่สำคัญมากกับชีวิตของพวกเรา ขอความเจริญงอกงามในพระธรรมวินัย ในพระศาสนา ในการประพฤติในการปฏิบัติ จงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลาย ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ